สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มื้อนี้อีกแล้วทุกคนจักเป็นหยังเนาะมักบอกเขามื้อนี้ตอนนี้กำลังแวะกินข้าวกันทุกคนมื้อนี้เมียจะเดินทางไปเมืองจำพรทุกคนเมืองจำพรก็คือบ้านห้วยทรายนะทุกคนบ้านห้วยทรายก็คือเป็นบ้านเกิดของอีแม่เนาะเป็นผู้ไทยห้วยทรายนะทุกคนแล้วมันสิเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวเฮาจังสิตามไปเบิ่งทุกคนแต่ตอนนี้อ่ะขอกินข้าวก่อนหิวข้าวให้ตามมาเบิ่งพี่เฮ้ยบ่ฮู้ว่าห้านน้องข่อยมื้อนี้ข่อยสิได้กินหยังนำบ่เนาะมื้อนี้มายามใดข่อยบ่ได้กินนำจ้าเทื่อ
สิกินอีหยังซ้ำติ
แม่น
ยังแต่ผัดกะเพราได้น่ะ
นั่นเด้ยังใครยังมีผัดกะเพราอุ้ยลูกอย่าลูกอย่าทำร้ายแม่
ม่อนม่อนเบิ่งเบิ่ง
เอาผัดกะเพราก็ได้นะ
โดยโดย
ผัดกะเพราเอาบ่เผ็ดปานใดเด้อ
อ่าบ่เผ็ดเนาะ
จ้า
โอเค
อยากกินผัดกะเพราทุกคน ปกติน่ะมาอาหารเพิ่นยามใดอยากกินยังบ่ได้กินจักเทื่อได้แล้วเนาะตั้งใจจะมากินน่ะบ่ได้กินได้ขายดีอาหารเพิ่นน่ะขายดีดี
จ้า
แต่คนก็ตอนนี้มันกำลังสิเที่ยงคนก็บ่ทันเห็นที่เนาะ
มันกำลังวน
ยังว่าตอนนี้เอ้ยอยากมากินอีหยังว่าตำมะกล้วยตอน
ยังยังตัวนี้เครื่องจ้ะ
ตอนนี้อยากกินตำมะกล้วยถ้าไม่ได้อยากกินตำมะกล้วยตอนนี้ก็บ่ได้เนาะ
บ่มีมะกล้วยทางบ่มี
บ่มี อืม
บ่เผ็ดเนาะ
จ้า
สองจานเนาะ
ตัวกินด้วย
หรือจานเดียวบ่
สองจานนะ
โอเคโอเค
โอเคจ้ามาฮอดเมืองห้วยทรายเอ้ยบ้านห้วยทรายเลยเด้อทุกคนเมืองจำพรแขวงสำนักเขตอันนี้ก็คือเป็นบ้านกกบ้านข้าวบ้านเดิมของเหมียวเนาะเป็นบ้านอีแม่เนาะทุกคนบ้านเกิดเมืองนอนอีแม่อยู่นี่นะบ้านห้วยทรายนะทุกคนแต่ว่าบ่เหมียวมาเหมียวก็บ่เคยถามหาพี่น้องเจ้าของเนาะทุกคนมาแล้วก็มาเลยเลยได้บ่ได้แวะบ่ได้เขาเจ้าก็บอกอยู่ว่ามาแล้วให้มาหาในเด้อเขาเจ้าว่ามาบ่จักซ้ำเฮือนเขาเจ้าอยู่หลังใดก็มากับเพื่อนสาวเด้อทุกคน
สบายดี
สาวสาวบางอ่อนคนโกแต่ว่าพี่น้องนะที่จริงพี่น้องก็อยู่นี่แต่ว่ามานะเมียวบ่เคยถามหาเขาเจ้าจักเถื่อทุกคนบ่เคยมาหาบ่เคยถามหาเขาเจ้าจักเถื่อเนาะแต่ว่าเมียวน่ะจะไปแวะบ้านบกต่อเนาะทุกคนไปแวะบ้านบกบ้านบกก็บอกให้ไปหาอีกคือเก่าบ้านบกนั้นเราบอกให้แวะมาเล่นน้ำแต่มาห้วยทรายน่ะบ่ได้บอกพี่น้องเจ้าของแล้วก็บ่ได้บอกอีแม่ซะว่าสิมาห้วยทรายแค่แบบแวะมาเล่นบ้านนะทุกคนบ้านเขาเจ้าก็ใหญ่ใหญ่ทุกคนไปเดี๋ยวเมียจะพาชมบ้านซะก่อนเด้อทุกคนแล้วเมียจะไปต่อบ้านบกก่อนเนาะไปเห็นผู้เฒ่าสิแวะถามผู้เฒ่าว่าเงินกบเงินเขาแม่ใหญ่นางอยู่ไสคนวัยรุ่นเขาสิบ่ค่อยฮู้ปานใดโอ้ยเป็นตาแพง เออเขาจะเขาเนาะ เดี๋ยวจะขอไปถามเบิ่งเขาเจ้าเนาะทุกคนเพราะเขาเจ้าน่าสิฮู้ว่าแม่ใหญ่ดาสมัยตะกี้เป็นไผเนาะ เอ้าสบายดี
งานน้ำหลานสาวเบ้าไปไหน
บ่เฮามาถามเบิ่งเจ้าซื่อๆแต่เฮามาเยี่ยมเบิ่งบ้านแม่ใหญ่เฮาบ้านแม่ใหญ่ตะกี้นี่เนี่ยแม่ใหญ่ดาตะกี้เจ้าฮู้จักบ่
ไม่ได้ใช่
แม่ใหญ่ดาบ้านห้วยทรายนี่เขาแม่ใหญ่ดาแล้วเป้าผัวอยู่หน้ากะลาห้วยแถวบ้านนาโมง
จังว่าเด้อด่านี่
เฮาผัดอยู่บ้านรักษาแม่งบ่ให้จัก
นะ
อ๋อเจ้ามาอยู่ใหม่บ่
มายาม
มาปัว
อ๋อ
มายาม
ไผโนด่า
อ๋อจะ
หลาน
เนาะ
มาปัวเขาจะมาปัวบ่
บอก
เออเจ้าของเฮือนแล้วไปไสฮะ
ด่าตัวไหน ด่าตัวไหน
แล้วชื่อดา แม่ใหญ่ดา
จักแล้วเฮ้อเฮาก็บ่จัก
โอ้ข้อยก็งงเลยรุ่นเฒ่าตะกี้พุ่นน่ะวะ
แม่น
เออ
ก็บ่อยากจื้อเลยข้อยก็ได้
เราก็ว่าไปเฮือนผัวอยู่พุ่น
เจ้าก็บ่จื้อบ่ แม่นรับเมืองเฮือนผัว
อืม ก็สิไกลแน่ก็สิเท่าเติบ
เจ้า ใคร
ตอนนี้เราก็เสียแล้วอีอันแม่ใหญ่นะ
รุ่น
นะ
ก็สิก่อนหมู่เฮาอยู่เราก็ได้
แม่น
โอ้ข้อยก็งงเลย
บ่ เออ
ด่า
เราอยู่กับบ้าน
อยู่กับบ้านนู้นแต่หักงง
เออเจ้าก็สิลืมเนาะมันโดนแล้วเนาะ
เออ มันโดนคันว่าลูกไปฟังสิพอจำได้อยู่
ลูกเราน่ะแม่ใหญ่พ่อ
พ่อก็ยังบ่ฮู้
<laughs>
ฮู้จักแต่เพื่อเพียน่ะ
ไผแม่ก็เกิดอยู่นี่แหละฮะ
ฮู้จักแต่เขาเจ้าเพื่อแต่เพียน่ะฮู้จักอยู่
เออ เพื่อนเนี่ยพี่น้องเขาเจ้า
เออ
เพื่อนน่ะพี่น้องเขาเจ้า
เออ คุณเลือกเขาไปถามเด้อ
คือเฮาให้แฮงแฮงบ่จักหยังแล้ว
พวกเขามุ่งในนะ
ฮะ
มุ่งวังในนั่นเพื่อเขาเจ้าเออ
บางในนะพี่น้องเขามีใหญ่ด้านะ
เขาจะง่ายนะพี่น้องเขาเจ้า
เออเพื่อนเขาทางใดฮะ
เขาไปทางเส้นนี้ก็ได้
โดย
เขานี่ไปหัน
ทางเส้นนั่นก็ได้สื่อตามเรือนเขาโลด
เออโดยขอบใจเด้อ
เออเออ
อันอันทางทางอันลาดอยู่พูด
คันว่าเขาเจ้าเครือเจ้าเพื่องนี่เครือไหน
แม่น
เออเออ เขาไปไหนกูแล้วเชื่อชายเขาเจ้าอยู่พุทธ
โดย โดยขอบใจเด้อโดยขอบใจเด้อ
เออ เออ
เสื้อสาย
แม่นแหละ
เออ
แม่น
บ่จักก็ถามไปหลาน
ถามเพื่อนเบาง่าเลยนี่
โดย
เออเออ
เออ
ป๊าดบักม่วง
นี่ใจเฮือนนะ
เออ
งั้นเราจะ
โอ้
ป๊า
เขา
เขาไม่ก็ได้แล้วเขาไปหา
เออเออเออทางอันนั้น
ท่านผู้ชม
ถามหา
น่ะดิ
เพราะว่าเฮาน่ะก็เป็นร้านเพิ่นแต่ว่าเฮาก็บ่เคยมาหั้นนะ
เรื่องม่วง
เออเออ
มีแต่เขาเจ้าว่ามาแล้วมาแวะเด้อเขาเจ้าว่า
ถามเบาง่าเด้อถามมาเบาง่าเขาหูจักเบิดมาเนี่ย
เออ
เบางา
เออ
โดย
เออเออ
ไปทุกคน
เอาง่าเชื่อใจเขาจะเพื่อแหละ
เพื่อมีดาสายเดียวกันเหมือนปะ
เออ
เออ อันนี้เขาเจ้าอันนี้มาป่วนอะไรก่อน
มันซักยาก็คือนะ
คน ขวบสติ๊ก มาใส่ฉลมชักยามีแต่มินเมื่อ
เออ
เออคือพ่อแหละมา
โดยโดย
บาทมีเงินแหละมา
เออ ทีละไทยมาเจ้าเนี่ยอยู่รักสามสิบห้าพุ่นนะ
<laughs>
เออละมานละหาลูกชาย
เออ
มาวานนี้
เรา
โดย มันก็
คอยเกิดอยู่แล้วคอยนะคอยบ่จักเรา
สิลืมอะไรเนาะแม่นสิลืมกัน
มันเท่าอยู่เด้
แล้วเฒ่าเติบแล้ว
ฉันเขาเจ้าเพื่อตานังเออหู
เจ้าน่ะอยู่รุ่นนี้แม่เจ้าจะปีละพอ
หาที่ไป
โอ้ยหาที่ป้ายหนึ่งโอ้ยบ่ฮู้ดอกขนาดอีแม่ก็ยังเจ็ดสิบสี่ปี
อ่า อ่าอ่า
แม่กับบุจักดอกเออ
แม่ขนาดแม่เขาก็เจ็ดสิบสี่
ให้เขาจับเพื่อตายังอยู่จักอยู่
เขาจะเพื่อเพราะ
เออ
ก็ออนบักม่วงพี่น้อง
อู้ย
บักใหญ่
มะม่วงไหม
จะอยู่หน้ากะลาหรอวะ
ฮะ
อยู่หน้ากะลาอยู่ปากช่อง
อันสุภาพนะอยู่นะโมงแต่อันอีแม่ใหญ่น่ะเล่าน่ะอยู่นี้แต่เขาอีแม่น่ะลูกละลูกสาวเราน่ะเป็นสื่อพ่อเขาจะเกิดอยู่นี่แต่เขาจะฮุบเมื่ออยู่นะโมง
เออ
ฮุบเมื่ออยู่นะโมงแต่บัดนี้เนี่ยเขาจะกับบ่ได้ถามหากันดอกเจ้านั้น พี่น้องนี่แหละพากันเมื่อบัดนะโมงแล้วว่าว่าคือบอก
เออหลวงพ่อกัน
บ้านเขาโมเท่านะ
แม่น
ไปอยู่ใช้โมเท่าเลย
เราได้เมียใหม่แล้วก็ไป
พอเมียตัวนี้ป้าเราไปเอาเมียใหม่คือว่า
แม่น
เออ
ตะกี้เราก็อยู่นะโมงนั่นแหละ
เออเออ
แม่นแล้วตะกี้นี่จักเราไปใช้เราขายเฮือนขายดินแล้วเราก็ไปเลย
<laughs>
แล้วขายเฮือนอยู่ทางนะโมงแล้วได้
เออ ขายแล้วเนาะ
โดย
ก็คิวขายเนาะอ่านะ
โดย <laughs> เด้อขอบใจเด้อพ่อ
เออเออ ถ้าเรารุ่นนั้นไปหู้อยู่รุ่นเขาโมเท่าโมทิวไปเลยนะ
เออรุ่นนั้นเขาจะรุ่นน้อยเนาะ
เออ
แม่น <laughs>
อืม
ไอ้ทำในบ้านนะทางเขาโมงาเขาหูจักลอกเชื่อใจเขาเชื่อเขาหู้
โดย
เราสิไปใส่ต่อเนาะบัดนี้ไปตามหาจนพ่อบ่เนาะ
ว่ามัน มื่อนี้นะมื่อนี้นะตั้งใจสิที่จริงนะสิเข้ามานี่อยู่แล้วเนาะทุกคนสิเข้ามาหวยทรายอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสิไปน้องบกอีกเพราะน้องบกน่ะแม่นางเด่นอันนั้นเขาเจ้าบ่แม่นเสื้อผู้ไทยแต่อันนี้บ้านผู้ไทย
เนาะ ไป ต่อเฮา
น้อย ขันเจ้าอย่าว่ากันเด้ออันนี้นะเฮินแม่เท้าบุญ เอ้ยแม่เท้าเอ้ยแม่เท้าอันเอ้ยแม่เท้านางเอ้ยแม่เท้าบุญชาบัดนี้
โดย เออ เพื่อนก็เพื่อนเข้าเขาเจ้าเนาะทุกคน
เฮินเขา ขันเจ้าอย่าว่าว่าเฮินเขาแม่เท้านางแม่เท้าบุญชาคำว่าอันนั้นกัน
เพื่อนก็เพื่อนเข้าไม่เท่านางไม่เท่าบุษาก็คือพี่เอ่อ ก็คือพี่น้องใครแม่แหละเนาะทุกคนแต่ว่าคนที่ถามหาซุมื้อนี่พี่น้องแบบสายเลือดเดียวกันเขาเจ้าก็นะคือแบบเกิดมารุ่นเดียวกันนะเขาเจ้าเสียไปแล้วทุกคนอยู่บ้านนี่เนาะเหลือแต่คนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาก็อยู่ในเฮือนอะไรแต่ว่าเขาเราบ่อยู่ลงมานา
อันพ่อเท้าชุนันนะก็แต่เก้ากับทางเพจและกายมาได้
บ้านเขาก็ได้
นั่นนี่นะละมาตนะนะ ยังแต่เท้าเดียวนี่แหละ
อ๋อ
อันเงาอันจะเว้านี่นะ
โดย
ยังแต่เท้าเดียวนี่แหละ กันนั้นกับบ่หยังเบิดเลย อันผู้เฒ่าบ้านอันนี้บ่มีได้
บ่มีผู้เฒ่าแล้วบ่
ฮะ
มีแต่รถ ทุกคน อยากไปเพื่อนก็ได้ อยากไปเพื่อนคน
เสียงซักผ้า
อ้าวหอนดิ กินเหนื่อยหอนแฮง หอนแฮงไปทางเด้อเบิด บุกเขาเพื่อนกัน บุกเขาเพื่อนทุกคนก็ ฮัลโหลสบายดี ไปทางใดบ้างแล้ว นอนเว้นมาจ้ะ จิรักเขาเพื่อนทุกคน รักเขาเพื่อนนอนเว้นเลย อ้านอนเว้นอีดีเด้อ นอนเว้นอีดีเด้อ ไปเด้อ ไปนอนเว้น ดวงกับเพื่อนไป อ้าวถูกสายถักมาประกอบเลยเนาะ ดวงเขาว่าอะไร
สบาย
หมวกก็บ่ได้ใส่
สบายดี
สบายดี
เออไปดี
ยังงามคือเก่าเลยนะ
ตรงนี้เพื่อนเมียนมากสักเครื่อง
โอ้ย
สะมาก
คือเย็นดีบ่ได้นี่นะ
เออเย็นนั่นนะ
เดินได้ เวมาเล่นน้ำ
สบาย
ตอนบอกว่าจะมาเล่นในแต่พุ่นแหละในแต่งานพะโบพุ่นน่ะ
เออ
ทักมา
ให้กินน้ำเธอนะ
ทักมาโอ้เพิ่นจังบ่ทักอยู่เนาะซู
เออปาฟูไปเอาน้ำให้กินตลาดเอ้ย
โอ้ยกินน้ำมาแล้วเฮ้ยโอ้ยกินน้ำมาเลยเฮ้ยว่าซั่นกินน้ำมาเรื่อยๆ
กินแล้ว
อันนี้ก็คือบ้านบกเด้อทุกคนบ้านบกเมืองจำพรทุกคน
บ้านบก มาจำพรถ้าเราบ่เจอ
อืมเพิ่นบ่เจอแล้วเขาใส่หน้ากากใส่แมส
ถ้าเราบ่เจอเลย
ใส่แมสแล้วบ่จื้อกัน
เนี่ยเจาะก็เต็มอยู่ตาราง
ส่องว่าเพิ่นไปทางใดเด้ว่าสิลักเขาเฮือนคนก่อน
เจาะก็เต็มอยู่ตารางเฮ้ยเปิดพัดลมมาใส่กัน มันก็ทีมพี่เลยกับแก
ไอ้มองนะบ่มองทางแหว่เข้ามานะบ่
แม่น
อืมคิดว่าเออจะว่าเพิ่นมางานนี่บ่จักแต่แนมเห็นว่าเอ๊ะรถรถเพิ่นก็ยังอยู่คือสิอยู่เฮือนอยู่
มันจะ ตาราง อยู่ไปบรรทัดแพไปบุญบังไฟบรรทัดแพบ้านนี่นะ
พัด
ไปจนคำ แห่บังไฟลงจนคลองคน
อืม
ดีเย็นสบายอยู่
<laughs> ถึงขั้นได้กินหมักนาวเลยเด้อ
สิกินมักนาวมักนาวสองขีดก็พอเลย
หมักนาวแช่ น้ำอุ่น
มะนาวใส่น้ำ
ไอไอดอก ป่วยไปดุป่วยยืนป่วย ยืนป่วยปี
I love you I love you ดื่มน้ำมะนาวก่อนทุกคน แต่มีแห้งเลย
บ่
พอเสียงเขากลับสิกลับมาคือเก่าเลยเนาะเอาเอื้อยจะใส่อยู่
ใส่
เออ
คอแหบๆ หมู่เป็นนะหมู่เศร้าเบิ่เลยเฮาลากลังหมู่
อืม
เพื่อนนี่ก็เป็นเพื่อนนี่ก็เป็นเป็นหวัดเป็นไอนะ
แม่น
ว่าสิพระว่าชีวิตบ่วิต
แต่บ่แม่นโควิดเด้อทุกคน แต่เขาจะเป็นมันอากาศมันเปลี่ยน
แม่น
แต่มันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเมื่อวานนี้ฝนตกบ้านเจ้าตกบ่
ตกผ้าแตก
บ้านเฮาน่ะบ่ตกบ้านเฮานะ
เมื่อคืนนี่ก็ ตกจากจากมาแต่บ้านนั้นถ้าแพ้มาฮอดเพื่อนหน่อยหนึ่ง น้องผ่านน้องพ้นนั่นลำเรื่องว่าพ้นทำลำเรื่องนั่นแหละว่า
เอ้าบุญใส่เขาจะว่าใหม่เด้อ
บุญบรรทาแพ้
ถ้าแม่ถามแม่
ทาแพ้ไปทางที่ภาคที่บางเหียงไปเลย
โอ้
มันมีทางแว
อ๋อขี่รถใหญ่ไป
เข้าไป แม่น
อืม ไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
แม่นเสียโทรมาว่าไปบุญบั้งไฟวันแรกก็ให้ไปแล้วก็ไปเมื่อวานนี้
เออ
ตั้งแต่แปดโมงไปกะเก้าโมงฮอด ว่าสิมาบ่ได้ก็ได้สั่งกันบ่ได้บ่ได้มาสั่งบ่ได้มาบ่ได้มาค่ำ
อืม อืม
จนสิมืดจนได้ออกมาวานนี้จ้ะ
อืม
เพื่อฮอด มาแล้วเพราะว่าไปแก้ข่าวอีกว่าโทรมาไปแก้ข่าวอยู่บ้านจันชุมว่าหมู่อะไรว่า
อืม
ปั่นข้าวว่า แก้บ่เบิดแล้วก็ ไปแก้ช่องเที่ยวพู
อืม
หาโมงมาถ้าแต่คนบ่หำพอดีแก่แล้วฝนตกบัดนี้
ไปบ้านเฮาเมื่อคืนบ่ได้มีฝนจักเม็ดเลย
ใช่บ่
แม่แล้วห้องได้ยินเสียงห้องหึ่มๆมาจนบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์หายบ่ตก
อืม
ไปม่วน โอ้ไปทางนี้กับแพง